ก็ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับของวันที่ 16 กันยา 2566 นะครับ ชุดนี้คลิปนี้ก็จะมาช้าหน่อยนะครับ ในส่วนของ สูตรหลักๆนะครับ ผมก็จะเริ่มลงให้นะครับ หลังจากวันนี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเลขดับก่อนนะครับ ผมก็จะนำเลขดับ 3 ปีนะครับ ในส่วนของหลัก 10 ล่างนะครับ ยังไม่เคยหลุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออ่านคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของเลขดับก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของดับ 10 ล่างนะครับ ชุดนี้ เดินมา 3 ปีแล้วนะครับ ยังไม่เคยหลุดนะครับ ในส่วนของดับ 10 ล่างนะครับ ตั้งแต่ปี 64 ไล่มาปี 65 จนถึง ปัจจุบันนะครับ ปี 2566 นะครับ ปี 64 นะครับ ก็ถูกยาวมาเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงท้ายปีนะครับ ก็ ดับสนิทนะครับ ปี 65 ก็ดับสนิทนะครับ ยังไม่เคยหลุดนะครับสำหรับสูตรดับ 10 ล่างสูตรนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ เดินดีนะฮะ FC ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ อย่างปี 2566 นะครับ คลิปนี้ผมชุดนี้ผมไม่ได้นำเสนอมาประมาณสัก 2 คลิปได้แล้วนะครับ แต่เขาก็ยังเข้าอยู่นะครับ เดินมาอย่างต่อเนื่องนะ อย่างงวดที่แล้วนะครับ ผมให้ดับ 4 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 7 9 7 4 7 8 ล่าง 91 นะครับ หลัก 10 ล่างก็คือ 9 ก็ดับอยู่นะครับ ในส่วนของงวดวันที่ 16 กันยา 2566 นะครับ ดับ 10 ล่างก็คือให้ดับเลข 2 นะครับ ก็น่าจะดับอยู่นะครับ ในส่วนของสูตรนี้นะครับ ดับ 10 ล่างนะครับ 3 ปีที่ทำมา ไม่มีสะดุดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เลขดับ 10 ล่างนะครับ เรามาดูแถมนิดนึงนะครับ ในส่วนของ ดับ 10 บนนะครับ ดับ 10 บน ผมก็ทำมา 3 ปีเหมือนกันครับ ตั้งแต่ปี 2564 แล้ว 65 แล้วก็มา ปี 2566 นะครับ สำหรับสูตรนี้ปี 2564 ก็ดับสนิทครับ ไม่มีหลุดนะครับ ปี 2565 มีหลุด 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เข้ายาวจนถึง สิ้นปีนะ ปี 2566 นะครับมีหลุด 1 งวดนะครับงวดที่ออก 652 นะครับก็ มีหลุด 1 งวดแล้วหลังจากนั้นก็เข้ายาวมาตลอดนะครับจนถึงงวดที่ออก 478 ล่าง 91 นะครับผมให้ดับ 5 นะฮะ ออก 478 นะครับก็ดับอยู่นะครับสำหรับงวดต่อไปนะครับผมวางไว้ที่ เลขดับ 10 บนก็คือเลข 4 นะครับ ท่านก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับสูตรนี้ สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ แล้วเรามาลองมาเปรียบเทียบกับอีกชุดหนึ่งนะครับของเลขดับ 10 บนนะครับชุดที่ 2 นะครับ ก็ตั้งแต่ปี 2564 2565 ไล่มา 2566 นะครับ 2564 มีดับ มีผิดอยู่ 1 ครั้งนะครับและหลังจากนั้นก็ เข้ายาวมาตลอดนะครับ ปี 2565 นะครับสำหรับสูตรชุดที่ 2 เลขดับ 10 บนนะครับ ไม่มีผิดนะครับ ถูกยาวมาตลอด แล้วปี 2566 นะครับ ก็ถูกยาวมาตลอดนะครับมามีสะดุดงวดก่อนนะครับที่ออก 782 ล่าง 67 นะครับ อันนี้ปี 2566 ก็หลุดไป 1 ครั้งนะครับแล้วก็งวด ที่ผ่านมานะครับก็ยังเข้ามาดับอยู่นะครับที่ออก 478 นะครับงวดนี้ก็ดับอยู่นะครับ น่าจะเป็นสายแข็งนะครับในส่วนของชุดนี้ก็คือปี 2566 หลุด 1 ครั้งนะฮะปี 2564 ก็หลุด 1 ครั้ง 2565 ไม่หลุดนะครับเฉลี่ยก็ หลุดไม่เกิน 1 ครั้งนะครับ แล้วเรามาดูอีก 1 ชุดนะครับ อันนี้ก็ทำมาตั้งแต่ปี 2564 นะครับ 65 แล้วก็ 66 นะครับ ปี 2564 นะครับมีสะดุด 1 ครั้งนะฮะ นอกนั้นก็ถูกยาวมาตลอดครับ ปี 2565 นะครับ ถูกยาวมาทั้งปีเลยนะครับไม่มีหลุดนะครับ เรามาดูปี 2566 นะครับ สำหรับเลขดับ 10 บนนะครับ ก็ถูกยาวมาตลอดมีมาสะดุดที่ออก 782 นะครับ ก็หลุดไป 1 ครั้งนะครับในส่วนของปี 2566 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ปี 2564 หลุด 1 ครั้งนะครับทั้งปี 2565 ไม่มีหลุดนะครับ ปี 2566 ก็หลุด 1 ครั้งนะครับ สถิติของสูตรนี้ก็หลุด 1 ปีไม่เกิน 1 งวดนะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับก็ ดับอยู่นะครับที่ออก478นะครับผมวางให้ดับ5นะครับในตำแหน่งของดับ10บนนะครับ ก็ดับอยู่นะครับ แล้วงวดใหม่นะครับ ผมวางไว้ให้ก็คือดับ10บนก็คือเลข5นะครับ ถ้าท่านชอบท่านก็ลองนำไปพิจารณาใช้งานดูนะครับ แล้วเราลองมาดูในส่วนของ ดับหลักร้อยบ้างครับ หลักร้อย L1 นะครับผมก็ทำมาเหมือนกันครับตั้งแต่ปี 2564 แล้วก็ 65 แล้วก็ 66 ในส่วนของหลักร้อยชุดนี้นะครับจะคล้ายกับดับ10ล่างนะครับ3ปียังไม่เคยหลุดนะครับในตำแหน่งของ ดับหลักร้อยนะครับดูตั้งแต่ปี 2564 นะครับ ก็ถูกไล่ยาวมาตลอดครับจนถึงสิ้นปี 2565 นะครับในตำแหน่งดับหลักร้อยนะครับ ถ้าใครชอบเลขดับหลักร้อยนะครับสูตรนี้ สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ3ปียังไม่เคยหลุดนะครับปี 2566 นะครับปัจจุบันก็ ยังเดินดีอยู่นะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับ งวดล่าสุดที่ออก4นะครับเลขหลักร้อยคือ4หลัก10คือ7หลักหน่วยคือ8นะครับ478ก็ ผมให้ดับ7นะครับก็เอาอยู่นะครับและงวดล่าสุดนะครับในตำแหน่งของดับ ร้อยบนนะครับผมให้ดับอยู่ที่เลข6นะครับ ชุดนี้ก็ท่านสามารถนำไปลดต้นทุนได้นะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะ ก็ถ้าเรารู้ว่าเขาติดดับนะครับเราก็ควรซื้อนะครับแต่ซื้อแบบน้อยๆนะครับ อย่างน้อยเราก็ ซื้อเพื่อลดต้นทุนได้นะครับในส่วนของเลขดับหลักร้อยนะ นำไปใช้จับกับชุดมหาโชคก็ได้นะครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งชุดนะครับในตำแหน่งของดับหลักร้อยนะครับ L2 นะครับก็ตั้งแต่ปี 2564 65 แล้วก็ 66 นะครับ 64 นะครับเราจะเห็นว่ามีสะดุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ มาสะดุดอีกครั้งหนึ่ง งวดที่ออก579นะครับในตำแหน่งหลักร้อยนะครับอันนี้คือหลักร้อย ปี 64 หลุด2ครั้งนะครับแล้วก็เข้ายาวมาตลอดเรามาดูปี 65 นะครับสถิติก็ ปี 65 ไม่มีสะดุดนะครับถูกยาวมาตลอดทั้งปีนะครับตั้งแต่ต้นปีมาจนสุดท้ายปีนะ แล้วปี 2566 นะครับปีปัจจุบัน ก็ถูกยาวมาตลอดครับมีมาสะดุดล่าสุดนะครับที่ออก 782 ล่าง 67 นะครับ ในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ มีสะดุด 1 ครั้ง และงวดล่าสุดนะครับที่ออก 478 นะครับ ผมวางให้ดับหลักร้อยคือ 5 ก็เข้านะครับ ก็กลับมาเดินเส้นทางเดิมปกตินะครับ อย่างงวดปัจจุบันนะครับ ในตำแหน่งของดับหลักร้อยนะครับ ผมวางไว้ให้คือเลข 0 นะครับ ในสำรวจในส่วนของเลขดับบนชุดที่ 2 นะครับ ดับหลักร้อยงวดของวันที่ 16 กันยา 2566 นะครับ ก็ดับไปที่ 0 นะฮะ หมดแล้วครับ ในส่วนของเลขดับนะครับ ถ้า FC ท่านใดชอบก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ และในส่วนของชุดหลักๆนะครับ ผมก็จะเริ่มลงให้นะครับ งวดนี้จะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็โดยส่วนชุด หลักๆ สูตรโครงสร้างนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็จะ มีสูตรอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็จะปรับนิดนึงครับ อย่างสูตร P2 ผมจะยกเลิกการใช้งานนะฮะ ก็ จะนำอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาประกบกับสูตร P1 นะครับ P1 ของเขาเดินดีอยู่แล้วครับ งวดนี้ก็งวดที่ 140 นะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ ผมก็น่าจะเป็นคลิปถัดไปนะครับ ก็จะนำมา ลงนำมาเสนอให้กับ FC ทางช่องของ YouTube ให้นะครับ ในส่วนของชุด P1 นะครับ แต่ผมจะนำไปจับกับชุดไหนก็ คอยรับชมนะครับ งวดนี้ก็ค่อนข้างเน้นนิดนึงครับ ผมอยากจะให้เข้าในส่วนของ ตัวเน้นนะครับ ก็เลย ต้องยอมตัดในส่วนของชุด P2 ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่า หลุดไปเข้าตัวรองหลายงวดแล้วครับ ก็เลยตัดทิ้งเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ จะทำในส่วนของชุดใหม่นะครับ เพื่อมาประกบกับในส่วนของ สูตร P1 นะครับ ก็น่าจะประมาณวันหรือ2วันนะครับ ผมก็จะนำมาเสนอให้กับ FC นะครับ ส่วน FC ทางไลน์ก็ประมาณวันถึง2วันนะครับ ผมก็จะ นำเลขในส่วนของสรุปของชุดมหาโชคส่งให้ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็คอยรับชมแล้วก็ ติดตามได้นะครับ ในทางกลุ่มช่องทางไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลขดับนะครับ มานำเสนอให้กับ FC ก่อนนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ตัวคลิปต่อๆไปก็น่าจะเป็นในส่วนของชุดมหาโชคชุด P1 นะครับ มานำเสนอให้นะ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยนะครับ สำหรับงวดนี้ผมก็ยังมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ตามเคยนะครับ ว่าเลขที่ออกจะอยู่ในส่วนของ ชุดมหาโชคอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ